ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่หนึ่งเด้อครับ มื้อสันวันดี วันนี้รวยเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องโชคหมานสุผู้สุคนเด้อครับ หมานหมานมื้อนี้วันที่หนึ่งธันวาครับผม สุภาพฟาร์มกับ บ้านหนองสิม ตำบลโคกราม อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดครับ อาจสิเช้าแหน่ อาจสิมีหมอกจักหน่อยครับ แดดบ่ทันออกเด้อครับ ผมถ่ายแต่เช้าเลยครับ ลูกสาวแดงเข้มเม็ดบักขามแล้วครับ แดงจนช้ำเลยครับ แดงจนแสบตา แม่ลูกตัวที่สองครับ แม่ก็แดงกันนะครับ ลูกสาวนี่งามนะครับ ลูกสาวสนเข้าแล้วครับ แม่ก็ความสูงร้อยยี่สิบห้าบวกลบ ก็ถือว่าบ่น้อยหรอกครับ ก็พอเลี้ยงอยู่ ได้ไทยกลางเฮาอยู่ดอก บ่แม่นไทยน้อยเด้อครับ นั่นล่ะ ลูกสาวเด้อครับ ลูกสาวงามครับ เครื่องดำเครื่องบดสนเข้าแล้วเด้อครับ เบิ่งเลยครับ นี่งามๆครับพี่น้อง เปิดราคาไว้หมื่นห้าพันห้าร้อยเด้อครับ ถึกๆเอาไปเลี้ยงกินหญ้าเด้อพี่น้อง เด็กงัวสองตัวสองหัวใจเบิ่งแม่ครับ แม่ได้เครื่องดำเปื้อๆเด้อครับ นั่นล่ะเบิ่งแม่ รับประกันแข้งขาขาตกขาถอนครับ เดือนหนึ่งครับบ่ต้องห่วงครับ แม่ก็อยากจ่ายแหน่เพราะลูกกินนมก็ธรรมดาครับงัวออกคอกไหม นั่นล่ะเบิ่งโลดครับพี่น้อง นี่นี่เบิ่งเลยครับ เออบ่บ่ถือว่าขี้ร้ายหรอกครับ แม่ก็ได้ครับ นั่นล่ะทางนี้อยากแดดกำลังสิโผล่แหน่แบบอยากย้อนแสงแหน่พอมัวๆทั้งหมอกเด้อครับเด้อ กินหญ้าดีดีพี่น้องนะ นั่นล่ะ แข้งขาดีเล็บดีนั่นล่ะ ถือว่าบ่บ่น้อยครับ เป็นไทยกลางเข้ามาอยู่ดอก คันไทยกี้ไทยกระดวนก็สิเม็ดเม็ดสิบอยู่พอเพียงแอวเพียงหัวเข่าอันนี้เลยแอวขึ้นมาหาเอิกอยู่ครับร้อยยี่สิบห้าบวกลบอยู่ดอกเบิ่งครับกินหญ้าดีดีครับ เสียหิวออกคอกไหม เสียหิวออกคอกไหมเด้อครับเนี่ยเปิดราคาไว้หมื่นห้าพันห้าร้อยเด้อครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานเลยครับ นั่นล่ะเบิ่งเลยครับ นี่เบิ่งลูกสาวครับเบิ่งลูกสาวอีกทีหนึ่ง สาวงามๆครับพี่น้อง ลูกสาว ห้าหกเดือนเด้อพี่น้องสนเข้าแล้วเรียบร้อยครับ แดงเข้มเม็ดบักขาม นี่ ได้คู่เดียวเฮาก็ถ่ายคู่เดียวเด้อครับมื้อนี้เด้อ เดี๋ยวผมส่งให้เลยแต่เช้าครับ งามๆครับพี่น้อง ได้งัวสองตัวสองหัวใจครับนี่ นี่ด่วนๆเลยผมปล่อยคลิปให้เบิ่งให้แต่เช้าเลยครับ นี่งามๆครับวัวงามคู่ เดี๋ยว หมื่นห้าพันห้าร้อยส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ งามๆเด้อพี่น้องเด้อถือว่าคุ้มเด้อครับ เครื่องดำเครื่องบดทั้งแม่ทั้งลูกเด้อครับ คลิปนี้ก็สิบ่ยาวครับ มีงัวคู่เดียว เอาจักสามนาที ครับผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับครับผม